หลังจากเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา TOYOTA ได้เปิดตัวรถยนต์ต้นแบบที่เป็นไฟฟ้าล้วนคันแรก อย่าง TOYOTA บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ อี วี Concept ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดฝาแฝดที่ถูกพัฒนามาพร้อมกันอย่าง Subaru ก็ออกมาประกาศแล้วว่าจะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ที่เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนในปี สองพันยี่สิบสอง หรือในปีหน้า โดยมาในชื่อ Subaru Solterra สำหรับรายละเอียดของรถนั้นทางค่ายไม่ได้บอกอะไรมากนัก มีเพียงข้อมูลที่บอกว่าชื่อ Solterra นั้นมาจากการรวมคำของภาษาละติน โดยคำว่า Sol นั้นแปลว่าดวงอาทิตย์ และ Terra นั้นแปลว่าโลก ตัวรถจะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม e-Subaru Global Platform ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับ e-TNGA ของฝั่ง TOYOTA นั่นเองโดย Solterra ev นั้นจะผนวกกันระหว่างระบบขับเคลื่อนแบบ All-Wheel Drive ที่เป็นที่ขึ้นชื่อของค่าย ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในระบบขับเคลื่อนที่ดีที่สุดในโลก บวกกับการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมในการเดินทางทุกเส้นทาง โดยการปล่อยมลพิษที่เป็นศูนย์ และจากภาพทีเซอร์นั้น แม้ว่าจะไม่ได้เห็นรายละเอียดของรถอย่างครบถ้วน แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับฝั่งของ TOYOTA บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ อี วี Concept แล้ว ทำให้เห็นความคล้ายกันอยู่ในหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นส่วนของฝากระโปรงหน้ารถ ไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี Projector ข้างละสี่ดวง รวมไปถึงขนาดตัวถังที่มองจากองค์ประกอบแล้ว เรียกว่าแทบจะถอดแบบกันมาเลยทีเดียวส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนของตัวรถนั้น ทาง Subaru ยังไม่ได้เผยข้อมูลใดๆออกมา แต่ที่แน่ๆคือตัวรถจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแน่นอนตามแบบฉบับของ Subaru และภาพทีเซอร์ที่มีโคลนเปื้อนรถนั้น Subaru อาจต้องการสื่อสารว่ารถคันนี้จะมีความสามารถในการบุกตะลุยในเส้นทางออฟโรดได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เช่นเดียวกันกับทางฝั่งของ TOYOTA ที่ยังไม่ได้เผยสเปคของขุมพลังทั้งมอเตอร์ขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ออกมา และจากรูปลักษณ์ภายนอกที่มีความคล้ายกันขนาดนี้ เชื่อว่าขุมพลังขับเคลื่อนนั้นก็คงจะไม่ต่างกันมากนัก หากจะมีความต่างก็คงจะเป็นเรื่องของการเซตช่วงล่าง และการตกแต่งอุปกรณ์เสริม เพื่อแสดงเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายเท่านั้น อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์จากเราเท่านั้น ส่วนข้อมูลที่แน่ชัด หากมีการอัปเดตเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และสำหรับ Subaru Solterra นั้น มีแผนจะวางจำหน่ายในตลาดยุโรป ญี่ปุ่น จีน และอเมริกาเหนือ ตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป ซึ่งทาง TOYOTA เองก็อาจจะมีลุ้นทำตลาดในช่วงเวลาเดียวกันก็เป็นได้ เป็นยังไงบ้างครับ มีเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรอรถยนต์ไฟฟ้าจากทั้งฝั่งของ TOYOTA และ Subaru อยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ